นี่ก็มาดูจุดต่อหลักๆนะครับ อันนี้ก็คือจุด ที่จะต่อเข้ากับ blower เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นสีน้ำเงินแดง แต่ของผมผมก็จะมาต่อตรงจุดนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นสายเดียวกัน ส่วนตัวนี้ก็คือ ทรานซิสเตอร์ power นะครับ แล้วก็ถอดมาดูได้ครับ ว่าตัวมันเป็นยังไง จะได้รู้ว่าจุดแต่ละจุดมันอยู่ตรงไหนบ้างกันนะครับ ผมก็จะถอดมาให้ดู ครับ นี่เราก็ถอดมาได้เลย แต่ตัวนี้ก็คือ เป็นซ็อกเก็ตของหางหนูเดิมถอดออกก่อนได้ครับ จุดนี้ก็คือเราจะต้องต่อตัว อาร์ หนึ่ง เค คอมคู่นี้ คือเส้นนี้ หนึ่งตัว ตัวนี้เราก็ ถอดออกมา ครับ นี่ก็คือตัว ทรานซิสเตอร์ power ของเดิม ซึ่งถ้าตัวใหม่เราก็จะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปข้างในได้เลย ครับ ส่วนหางหนูก็จะอยู่ตัวนี้ หางหนูเดิม ถ้าถอดกล่อง ซี พี ยู ของรถก็จะเห็น ช่องที่จะใส่ หางหนูเข้าไป ครับ ก็ เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนครับ ผมจะได้ต่อกันอีก